นะครับ หลวงพ่อจะพรมน้ำพุทธมนต์ให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ สะอาดบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สถิตแห่งเราทวยเทพเทวาแห่งเทวอาจารย์ทุกพระองค์นะครับที่ได้เสด็จลงสู่ โลกมนุษย์นะครับที่จะได้โปรดสาธุชนคนบุญทั้งหลายนะครับใน ประเทศไทยและทุกๆพื้นที่ทั่วโลกนะครับที่มีความศรัทธาต่อบารมีแห่งเทวอาจารย์นะครับ
ครับในขณะนี้ท่าน พระครูปริยัติสาธร รองเจ้าคณะจังหวัดเลย ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ นะครับ ที่ประจำ แท่นที่เราจะได้วางศิลาฤกษ์นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อใกล้พิธีนะครับก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับได้จุดธูปเทียน บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกสักครู่นะครับ ครับ ในขณะนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านชัยพจน์จรุนพงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญครับ
ข้างซ้ายก็ติดเนิน ผมก็เลยเอาไงถ้าผมจอดริมเนี่ย ก็คือถอยก่อนปึ๊บเข้าไปใต้โต๊ะจีนด้านนี้เขาก็โอ้ แล้วก็จับหน้าเวที เปิดข้างใช่ไหม ก็งานศพ รถเราก็อยู่ รถเขาเปิดอะไร มันมีลมเครื่อง มีลม
ครับในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าท่านพระครูปริยัติสาธร รองเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธผู้แทนท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลย ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงได้ประจำ ท่าน ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านชัยพจน์จรุนพงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ได้ กรุณา ยืนประจำแท่นศิลาฤกษ์เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไปได้เลยค่ะทำงานได้เลยค่ะฟังได้เต็มที่
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดนุพัฒน์ วิทยาภัทรวงศ์นะครับ
ใกล้แล้วนะครับ ใกล้เวลาฤกษ์อันเป็นมงคลนะครับ ที่จะ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ โดยประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ก็คือรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ โดยเป็นพระในคณะสงฆ์นิกายธรรมยุทธ์นะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้ เรียนเชิญไว้นะครับได้ประจำ ที่แท่นวางศิลาฤกษ์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ลำดับรายนามที่แจ้งไว้เบื้องต้นขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพเลยนะครับ คุณวราพรฤทธิเดชคุณพีรพัฒน์ฤทธิเดชคุณชัยพัฒน์ฤทธิเดชนะครับ คุณจักรพัฒน์จักรพงศ์ฤทธิเดชคุณ อาริชัด ฤทธิเดชนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ คุณตากวิทย์นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพที่ที่แจ้งเบื้องต้นไว้แล้วขอเชิญเลยนะครับ เพราะว่าท่านผู้ว่ากับท่านเจ้าคุณเรียบร้อยแล้ว ขอเจ้าหน้าที่ประกบผ้าเย็นแล้วก็เจ้าหน้าที่ประกบบล็อกด้วยนะครับ ขออนุญาตท่านผู้ว่ารอสักครู่หนึ่งนะครับรอท่านเจ้าภาพครับ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับ เชิญตามบล็อกที่ผมประกาศนะครับ เชิญตามบล็อกที่ผมประกาศเลยนะครับ
คณะเจ้าภาพนะครับที่เป็นเจ้าภาพศิลา
เชิญตามบล็อกที่ผมประกาศไว้เบื้องต้นนะครับ ขอเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้เตรียมนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่ประจำบล็อกด้วยครับ
เตรียมที่
ผ้าเย็นนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับแผ่นนะครับ แผ่นร้อนมากนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ
นะครับ
กระจายผ้าเย็นให้หน่อยนะครับ พี่เล่มีทีมงานกระจายไหมครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหน้ามาทางที่ที่ฝั่งนี้นะครับ ทางทิศตะวันออกนะครับแขกผู้เกียรติครับ
ครับยืนยืนตำแหน่งท่านแล้วแล้วหันหน้าเข้าสู่ประรำพิธีนะครับ
ครับเดี๋ยวเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ
ด่วนนะครับ
ที่เป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่จะได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ
ด่วนนะครับด่วนเลยนะครับ เข้าได้ไหมครับ มีมีด้านหลังอีกบล็อกหนึ่ง
ครับ และขณะนี้ได้ เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าและขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมแขกผู้เกียรติครับได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ในลำดับแรกเป็นการปักไม้มงคลขอกราบนิมนต์และขอเรียนเชิญครับ
เจ้าหน้าที่ลั่นคลองเลยครับ ขอขออนุญาตท่านเจ้าภาพเก็บร่มสักครู่นะครับ ขอท่านเจ้าภาพเก็บร่มหน่อยครับ ผมเก็บภาพประวัติศาสตร์ครับ เก็บร่มสักครู่ครับ
ครับต่อไปเป็นการ
โอเคครับ
โปรยพลอยเก้าสีครับ
โปรยพลอยเก้าสีนะครับ
หลังจากนั้นประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ปักแผ่นศิลาฤกษ์นะครับ
ตอกลงได้เลยครับ
หลังจากปักไม้นะครับ แล้วก็มี หินมงคลนะครับแล้วก็โปรยพลอยเก้าสีนะครับแล้วก็จะได้นำแผ่นศิลาฤกษ์นะครับวางนะครับ กับนิมนต์พระคุณเจ้าที่อยู่ในพิธีนะครับได้เมตตาสวดชยันโต ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่อยู่อาสมนะครับได้ประกอบพิธีสวดชยันโตครับขอกราบนิมนต์ครับ
นาง คาปะโตปะโมดติสุนัก ตังสุมังคารังสุปภาตังโหทิตังสุขโนสุโมต จะสุเจทังพรหมจาริสุปทัก กายกรรมังวาจากรรมังปดาคินัง ทินังมโนกรรมังปณิทิเต กินาปดาคินานิกาตวานรพันตาเท ปาดาคิเนชยันโตโพธิยา เลสากายานังนันติวักตโนเอวังตวัง โยโหหิชยันสุชยมังคะเล
ขอทางให้สิงโตเลยนะครับ สิงโตสิงโต
ตปันลังเจสีเสปทาวิโปกคะเล เสเกสาภาพุทธานัง คาปาโตปโมดติสุนาคาตัง คาลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโน โหโตจะสุเจทังพรหมจาริสุ ทินังกายกรรมังวาจา มังปดาคินังปดาคินังมโน มังปณิทิเตปดาคินา ดาคินานิกัตตวา หันตาเทปดาคิเนชยันโต ทิยาโมเลสากายานังนัน ตโนเอวังตวังวิชโย หิชยันสุชยมังคะเลอปาลา ลังเกสีเสปทาวิโปคะเล สัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมดติสุนัข ตังสุมังคะลังสุปปา โสติตังสุขโนสุโมโหต จะสุเยทังพรหมจาริสุ จินังกายกรรมังวาจา ปดาคินังปดาคินังมโนปณิทิเตปดาคินาป
เดี๋ยวช่วงนี้เราให้ท่านเจ้าภาพวางศิลาฤกษ์เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
ดาคินา ตวานารพันตาเท
ลูกศิษย์อากง ที่ไม่ได้
ปาทาคิเนชยันโตโพธิยาโม
ร่วมบุญธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะแจ้งนะครับ
สัตตยานังนันติวัตโน วังตวังวิชโย
คุณทองชัยครับคุณทองชัยครับ แผ่นศิลาฤกษ์ยังไม่ได้วางนะครับคุณทองชัยคุณสมพรครับ
โห หิชยัน มังคะเลอปาลาสิตาปันลังเกสีเสปทา คะเล
บล็อกที่สองนะครับ
อภิเส
บล็อกที่สองคุณทองชัยนะครับ
เก สัพพพุทธานัง
คุณสมพรนะครับ วางศิลาฤกษ์ด้วยนะครับ
ปัตโตปโมด
แล้วก็คุณ
ติสุนาคาตังสุมังค
คุณเพิ่มพูนคุณวาสนานะครับบล็อกที่สองนะครับ
ลัง โสติตังสุขโนสุโมโหต
เรียนเชิญนะครับ บล็อกที่สองนะครับ
จะสุเยทังพรหมจา ปดักขินังกายกรรมัง จากรรมังปดักขินัง ขินังมโน มังปณิทิเตปดักขินาปดัก นิกัตตวานรพันตาเทปดักขิเนทยัน
กับในนามสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์นะครับหรือว่ากู้ภัยเทวาครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านชัยพจน์จรุนพงศ์ที่ได้กรุณานะครับเดินทางมา เป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์นะครับ ในวันนี้นะครับ เนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยของเรานั้นนะครับมีภารกิจนะครับหนาแน่นในช่วงนี้นะครับทั้ง มีทั้งเรื่องของไฟป่านะครับแล้วก็เป็น after shock นะครับจากแผ่นดินไหวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านต้องไปบัญชาการนะครับที่ศูนย์บัญชาการนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับเป็นอย่างสูงใน โอกาสนี้ด้วยนะครับ และน้อมกราบขอบพระคุณพระเมตตาของพระคุณเจ้านะครับท่านพระครูปริยัติสาธรนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเลยฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายนะครับจากจากท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลย ธรรมยุทธ์นะครับเจ้าวาดวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงนะครับที่ได้
ช่วงนี้ทยอยทยอยนะครับถ้า
เมตตานะครับเดินทางมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์
ถ้าแน่นค่อยๆทยอยนะครับแดดร้อนครับ
ในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับในวันนี้นะครับ
เอาโรยแต่พลอยนะครับถุงพลาสติกไม่ลงไปนะครับ แกะถุงซีลออกแล้วเอาพลอยโรยนะครับ ไม่เอาถุงพลาสติกลงไปใน ในบล็อกนะครับ
ครับหลังจากที่ แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมประกอบการวางศิลาฤกษ์เสร็จแล้วนะครับก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านได้กลับไปนั่งที่เดิมนะครับเพื่อที่จะได้รับพรนะครับจากทางคณะสงฆ์นะครับ ที่ที่ ที่นั่งเดิมนะครับหรือท่านใดที่มีน้ำที่จะเตรียมกรวดน้ำก็เตรียมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
วิวของที่ระลึกได้หรือยัง
กับท่านใดที่ประกอบพิธีวาง ไม้มงคลนะครับหรือจะเป็นการโปรยดอกไม้เสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญกลับไปนั่งที่เดิมนะครับเพื่อ เราจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะครับแล้วก็รอในส่วนของพระคุณเจ้า พระสงฆ์ที่ได้เมตตานะครับรับราธนานิมนต์นะครับเดินทางมาถึงแล้วก็จะได้ให้พรนะครับแด่เราทุกท่านนะครับ ด้วยด้วยความเป็นห่วงนะครับในส่วนของความร้อนนะครับที่มีอากาศค่อนข้างร้อนในช่วงนี้นะครับ
เออเป็นไงจ๊ะ
หนาวจังเลย
อืมพี่ก็ว่าอากาศมันดีเนาะหิมะก็ตกไปสิเนี่ย
หนาวจนตัวเปียกหมดแล้ว
ขอบอกว่ามาเล่นอะไรตอนนี้ เอาอะไรป่ะเรียกใคร
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังให้ทุกท่านได้กลับไปนั่งที่เพื่อรับพรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหรือถวายบุญแก่เทวอาจารย์แก่เราทวยเทพทั้งหลายก็ดีนะครับเพราะว่า เผื่อท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอาจจะมีภารกิจเผื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีภารกิจนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับเพื่อให้ท่านได้กลับไปนั่งที่เพื่อเสร็จแล้วก็ค่อยออกมา รับพรแล้วก็ออกมาโปรยอีกก็ได้นะครับไม่ผิดทำดีเวลาไหนเป็นมงคลเวลานั้นนะครับ ห้า ห้า สี่ จะมีใครฟังไหมเนาะเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยมาโปรยใหม่นะครับ ไม่เดิน ถ้างั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าท่านใดที่อยู่ในเต็นท์นะครับ จะกรวดน้ำรับพรก็เตรียมน้ำได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว ท่านที่อยู่ในเต็นท์อย่าเพิ่งลุกออกมานะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พรตอนนี้เลยนะครับทุกท่านที่อยู่ข้างนอกหยุดประนมมือแป๊บนึงนะครับหันหน้าไปทางหลวงพ่อนะครับรับพรก่อนนะครับคณะสงฆ์ท่านจะได้เดินทางนะครับ กับพระเดชกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์นะครับเมตตาให้พรนะครับกราบนิมนต์ครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสเปปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
ติโย วิวาจันตุสัพ
อัน ตุสัพพะโร
พะโล โก
วินั
วิน สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเดคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชยสิทธิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังวลังสิริอายุจวันโนจะโพคังพุทธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต
เขาไม่เลยครับเขาไม่นอน อาทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อาสาธุดังๆพร้อมๆกันหน่อยครับสาธุสาธุสาธุ พิธีสงฆ์ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับรวมทั้งพิธีวางศิลาฤกษ์ สร้างศาลท่าน ท้าวยมราชราชานะครับพระกสิริพันธ์ โพธิสัตว์เมตตาสถานนะครับ ท่านใดที่เอาไม้หนีบคอเสื้อมาฝากผมไว้มาเอาไม้คืนด้วยนะครับ มารับไม้คืนด้วยไม้ลอยเนี่ย
อาจารย์ขอโทษนะคะผ่านนะคะ
เดี๋ยวรับพระคุณเจ้าเอาเจ้าหน้าที่รับพระคุณเจ้า
ทุกท่านยืนประนมมือหลีกทางก่อนนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านจะเดินผ่านนะครับยืนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวมังกรแป๊บหนึ่งทำยังไงไม่ให้หลวงพ่อลอดมังกรนะครับหลบมังกรขยับเข้าไปก่อนนะครับ เราเป็นลูกหลานเทวอาจารย์เป็นศิษย์มีครูนะครับเราก็ต้องแล้วอากงไต่เซียเนี่ยเป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆดังที่ท่านไปอัญเชิญพระไตรปิฎกในชมพูทวีปนะครับฉะนั้นลูกหลานอากงลูกหลานเทวาจารย์นะครับก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความ สงบเสงี่ยมสง่างามนะครับเคารพในคุณแห่งพระรัตนตรัยประนมมือไว้นะครับตลอดเส้นทางที่คณะสงฆ์เดินผ่านนะครับประนมมือนะครับน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะครับที่ได้มาเป็นเนื้อนาบุญ ให้แก่ สาธุชนคนบุญในวันนี้นะครับสิ่งใดที่อาจจะประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกายวาจาใจกับขอขมากรรมนะครับน้อมกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกทุกรูปครับด้วยความเคารพครับ เจ้าหน้าที่ดูกางร่มให้หลวงพ่อหน่อยนะครับอากาศร้อนนะครับกางร่มส่งหลวงพ่อหน่อยนะครับ
พ่อ อยู่ด้านหน้าหน้าสุดเลย
ทางเจ้าหน้าที่เทวามีสิ่งใดประชาสัมพันธ์ต่อไหมครับ
อยู่หน้าสุด ตรงที่พระนั่งอ่ะเห็นปะ พระนั่งที่หลวงพ่อนั่งรูปเดียวเลยอ่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็เรียนเชิญลูกศิษย์อากงทั่วประเทศนะครับ
หน้าสุดตรงที่วาง
ก็
ก่อนที่กั้นที่จะ
ทยอยนะครับทยอย นำของมงคลนะครับ ลง บล็อกศิลาฤกษ์นะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปจะอะไรก็ช่วงนี้ก็ตามสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีมหรสพนะครับ มีหมอลำซิ่งนะครับ ถวาย งานนี้ด้วยนะครับ ถวายอากงอาม่าทั้งสี่นะครับ แล้วก็ได้ เรียนเชิญทุกท่านรับชมพร้อมๆกันนะครับ
เขาอยู่ตรงนี้ เอาอันนี้วนกระถางธูปใหญ่ แล้วก็ สุดท้ายก่อนกมล สุดท้ายก่อนกมลจะปิดคุยกี
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะหลวงพ่อ
กมล
ดูให้อยู่
ในในคุยกีบอกว่า ทีมจีแบ็คเทพเจ้าภูมินรกหอบเงินมาเต็มเลยแต่ไม่มีใครขอพรท่านเลยเพราะฉะนั้นตัวเองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ในประลัม
ไล่ยัง ที่เขามาเดินแจกอ่ะ โอ้
อ่าไม่นำถุงพลาสติกลงไปนะครับนำแต่ลูกแก้วเพชรพลอยนะครับ
พิธี ตลอดจนถึง อาม่า
ตอกไม้ลงไปนะครับ
ขอพรที่
แล้วก็ท่านใดจะถ่ายรูปก็
ตั้งจิตดีๆ
ถ่ายรูปได้ตามสบายเลยนะครับ
อยู่ในประลัมพิธีตัวเองจำชื่อได้ไหม
แล้วก็ไม้ตอกเอาไว้เอาไว้ด้านนอกนะครับ ไม้ไม้ไม้ที่ตอก ได้ครับ กระดาษที่เขียนชื่ออยู่ก็นำลงได้นะครับ ยกเว้นถุงพลาสติกนะครับ ไม่เอาถุงพลาสติกลงไปนะครับ อนุโมทนาบุญทุกๆท่านนะวันนี้ทุกๆท่านก็เดินทางจากกทมกรุงเทพปริมณฑล หรือทุกๆที่นะฮะมา เข้าสู่พิธี แบงค์แบงค์ส่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยครับแบงค์ โอเคมาละ แบงค์ ส่งหลวงพ่อหน่อยนะครับแบงค์ และเจ้าหน้าที่ดูเทียนให้หน่อยดับเทียนได้เลยนะครับแล้วก็ของมงคลนะครับก็แจกจ่ายกันไปได้นะครับ แจกจ่ายเป็นของมงคลเอาไปรับประทานได้นะครับเป็นของมงคลนะครับ ผลไม้ต่างๆก็สามารถเอื้อมหยิบได้นะครับ อ่า ฝากเจ้าหน้าที่ดับเทียนด้วยนะครับดับเทียนได้เลยแล้วก็ของมงคลนะครับระวังเทียนด้วยนะครับค่อยๆหยิบแบ่งกันไปนะครับรับประทานเอาไป รับประทานเป็นของมงคลนะครับ ใครทานแล้วรวยนะครับแบ่งๆกันไปนะครับระวังบายสีนะครับค่อยๆหยิบนะ ค่อยๆหยิบแบ่งกันนะครับ เป็นของมงคลครับเอาไป ฝากญาติพี่น้องได้นะครับ
ขอขอทั้งหมดเลยลูก ขอทั้งหมด